มีคัมภีร์ลับเล่มหนึ่ง ที่เปิดโปงทุกสิ่งเกี่ยวกับการควบคุมและชักนำมวลชน เป็นคู่มือสำหรับบงการพฤติกรรมมนุษย์ทั่วโลก และเคยเป็นคัมภีร์เล่มโปรดของผู้ที่มีจิตวิญญาณด้านมืดที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่ถ้าคุณเข้าใจมันจริงๆ คุณจะปกป้องตัวเองและคนที่คุณรักได้ คุณจะไม่กลายเป็นเหยื่อหรือตกเป็นทาสของพวกที่พยายามพรากทุกอย่างไปจากคุณ นี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ มาดู เจ็ด แนวคิดหลักในการชักใยผู้คนจากคัมภีร์ลับเล่มนี้ เมื่อจบแล้วผมจะเปิดเผยชื่อของมันครับ กฎการชักนำมวลชนข้อที่ หนึ่ง มวลชนตัดสินใจด้วยอารมณ์ไร้เหตุผลสิ้นดี ผู้คนถูกควบคุมด้วยความกลัว ความโกรธ และความตื่นเต้น อารมณ์รุนแรงจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว อารมณ์มีอำนาจเหนือเหตุผล หัวใจใกล้กระเป๋าสตางค์ยอดนักขายจึงไม่ได้ขายแค่ฟังก์ชัน แต่ขายความรู้สึกที่จะได้รับจากสิ่งนั้น นั่นแหละครับ จึงเรียกว่าตัดสินใจ กฎข้อที่ สอง ฝังลงในจิต ติดไว้ในใจ กลยุทธ์เรียบง่ายในการสร้างความเชื่อ affirmation คือหลักการเรียบง่าย ฟังซ้ำๆจนติดหู ดูซ้ำๆจนติดตา นำพาซ้ำๆจนติดใจ เคยไหมครับ เพลงที่ฟังบ่อยๆ จนร้องได้ โจเซฟ กอเบลส์ นักโฆษณาชวนเชื่อระดับตำนานของนาซี เคยกล่าวว่า โกหกซ้ำๆที่มากพอ มันก็จะกลายเป็นความจริง กฎข้อที่ สาม ภาพติดตาทรงพลังกว่าวาจาเป็นพันคำ เชื่อในสิ่งที่เห็น คนส่วนใหญ่คิดเป็นภาพ สังเกตไหมครับ โลโก้ แบรนด์ดัง ทุ่มตังมหาศาลเพื่อสร้างภาพจำที่ไม่ต้องการคำอธิบาย ให้เห็นภาพแล้วรู้สึกรับรู้ได้ ภาพจำคือตัวกำหนดความเชื่อครับ กฎข้อที่ สี่ อำนาจบารมี ศักดิ์ศรีบดบังสติปัญญา คนส่วนใหญ่ตัดสินใจพลาด เพราะขาดการพิจารณา เชื่อผู้มีอำนาจบารมี ศักดิ์ศรีบังตา ดาราคนนั้นว่าดี ดาราคนนี้ก็ใช้ โดยที่ไม่ไตร่ตรอง ลองคิดดูดีๆสิว่า คนดังดาราเขาใช้สินค้านั้นจริง ๆ หรือ เกียรติ อำนาจ วาสนา มักบดบังสายตา มวลชนคนรากหญ้าจากความจริง กฎข้อที่ ห้า ผู้นำยิ่งใหญ่หลอมรวมจิตใจผู้คน ไม่โต้เถียง ไม่ขัดแย้งกับมวลชน แต่หลอมรวมจิตใจ ขยายความหวัง เพิ่มพลังไฟปรารถนา ไม่เกี่ยวกับตำแหน่ง ประสบการณ์ หรือการศึกษา บัลลังก์ที่มั่นคงที่สุด คือรวมใจปวงประชา กฎข้อที่ หก ไม่มีสีเทา มีแต่ขาวกับดำ ไม่มีที่ว่างสำหรับความซับซ้อน ฝูงชนคล้อยตาม เฉพาะไอเดียที่ง่าย เคลียร์ คัด ชัดเจน สิ่งที่ยุ่งยากซับซ้อน ผู้นำที่โลเลไร้จุดยืน ย่อมไม่มีที่ยืนในใจคน และสุดท้าย กฎข้อที่ เจ็ด ภาพลวงตาสบายใจกว่าความจริง ถ้าความจริงมันเจ็บ ความสำเร็จมันขม ธรรมชาติคนส่วนใหญ่คือ หลีกหนีความทุกข์ระทม แล้วก้มหน้าให้ภาพลวงตา เพียงเพราะว่ามันรู้สึกดี รู้นะว่าความจริงนั้นดีกว่า แต่เหล่ารากหญ้าชอบภาพลวงตา comfort zone ที่ชื่อว่าสบายใจ คัมภีร์ลับเล่มนี้คือ The Crowd: A Study of the Popular Mind โดยกุสตาฟ เลอบง เขียนตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า และมันยังคงใช้ได้กับโลกในวันนี้ รวมถึงอนาคตข้างหน้า โปรดจำไว้ว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ขาวหรือดำไม่ได้อยู่ที่คัมภีร์ เคล็ดวิชาจากตำราเล่มนี้จะมีพลังจริงๆ ก็ต่อเมื่อคุณศึกษา แลกเปลี่ยนกับคนที่คุณไว้ใจ และนำมันไปใช้ และขอให้ใช้ในทางที่ดี เพื่อปกป้องสิ่งที่คุณเชื่อ เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น พี เอ โอ เปา ย่อมาจาก Power of People Attitude Optimal พลังเครือข่ายคนดี คิดดี พอดี เกียรติอันยิ่งใหญ่คือการรับใช้ประชาชน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องสามารถพิชิตใจผู้คน ผู้จะสวมมงกุฎต้องอดทนและน้อมรับน้ำหนักของมัน